วันนี้มีใครขาดบ้างครับ
มะนอ รัตภูมิ อาฟิก แล้วก็นุดดินครับ ถ้าพวกเขามาก็โดดเรียนบ่อยครับ
เดี๋ยวครูจะแจ้งให้ครูฝ่ายปกครองทราบนะ
ลงโทษเลยครับครู มาเรียนก็ทำร้ายเพื่อน
ตอนนี้หมดเวลาแล้ว หัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ใส่ที่ฟ้องเมื่อกี้ระวังเจ็บตัวนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงบ้าเหรอ
มะนอรัตภูมิ ฮาฟิก นุรุดดีน เชิญไปห้องฝ่ายปกครองตอนนี้เลย
ระวังตัวนะ
เวลานั้นสำคัญ คนอื่นเขาเรียนกันพวกเธอไม่เรียน ไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะ หลายอาทิตย์แล้ว ครูแต่ละวิชามาแจ้งฝ่ายปกครองว่าพวกเธอทั้งสี่นี้ ไม่อยู่ในห้องเลย
ไปซ้อน มึงกล้าดีกับครูใช่ไหม
หยุดเลยนะพวกแกเข้ามาฉันชอบจริงด้วย
นี่มานอ เธอคิดดีแล้วหรอสิ่งที่เธอกำลังทำนั้น เธอกำลังทำร้ายตัวเอง เธอรู้ไหมเพื่อนๆในห้องเขาทำอะไรกัน
มะนอ เธอรู้ไหม เวลานั้นสำคัญไฉน เวลาที่ผ่านไปไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้อีกแล้วนะ มาตั้งใจเรียนกับพวกเราเถอะ
ไป ระวังตัวนะมึง
พี่สุหาคะ อืมว่าไงคะอัชวาฮี
ขออภัยคุณครูผู้สอนทุกท่านครับ ขอเรียนเชิญสภานักเรียนทุกคนมาประชุมที่ห้องสภานักเรียนตอนนี้เลยนะครับ อีกครั้งนะครับ ขอเรียนเชิญสภานักเรียนทุกคนมาประชุมที่ห้องสภานักเรียนตอนนี้เลยนะครับ
จากข้อเสนอที่เพื่อนเราพูดมาเมื่อกี้ ใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมบ้างครับ
ผมขออนุญาตไปสั่งสอนสามคนนั้นเลยดีไหม รู้สึกทนไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ได้สิ การใช้ความรุนแรงไม่สามารถแก้ปัญหาได้หรอก
ใช่ค่ะ ให้เขาสามารถสำนึกกับตัวเองดีกว่า ให้เขาได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นผิดพลาดกับชีวิตของเขาไปแล้ว ใช่ เห็นด้วย
สอนอาราบีไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวพี่ๆจัดการเอง
ครับ พี่ฟาราฮาน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย อย่าทำอะไรเขานะ
มึงไปฟ้องอะไรครู
นุดดีน นายอย่าทำแบบนี้เลย นายควรขอบคุณเขามากกว่า ที่ทำให้พวกเรารู้ถึงปัญหาทั้งหมด
ขอบคุณเหรอ ในโรงเรียนพวกเธอใหญ่ นอกโรงเรียนเธอจะได้รู้ว่าใครใหญ่กว่า
มันไม่สำคัญที่ใครใหญ่หรอก มันสำคัญที่ว่าเธอจะฆ่าเวลาให้หมดไปกับความนักเลงแบบนี้หรอ
ไม่ ฉันไม่ใช่นักเลงที ฉันแค่จะไปถามเขาว่า เขาพูดอะไรกับครู
ไฟสอนเขาพูดถูก เธอรู้ไหม เวลานั้นสำคัญไฉน ทุกชั่วโมงที่เธอโดดเรียน เสียเวลาไปอย่างไร้ค่า นำมาซึ่งความเสียใจในภายหลัง
นูรดีน มาเถอะ
เรามาสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองกันไหม
ขอโทษนะ
Yes. Yo!